วันนี้ผมมาสรุปสาเหตุนะที่ทำให้พนักงานมือทองเนี่ยลาออกนะครับ อันแรกคือความทะเยอทะยานนะ คือตัวท็อปเราเนี่ยมีความทะเยอทะยานอยากไปอยู่บริษัทระดับโลกแบบเนี้ยเขาก็อาจจะมองว่าบริษัทเราเนี่ยเป็นแค่ทางผ่านนะครับ อันดับที่สองเนี่ยก็คือเรื่องความขัดแย้งกับหัวหน้างานโดยตรงเนาะหรือว่าแม้แต่เพื่อนร่วมงาน ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอคติ หรือว่านิสัยใจคออะไรก็ตามแต่การจัดการเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ตัวท็อปลาออกได้นะครับ อย่างที่สามเนี่ยก็คือวิสัยทัศน์นะครับหรือ vision ขององค์กรเนี่ยมันไม่สอดคล้องหรือไม่ตอบสนองนะอาจจะต่างกับคู่แข่งอย่างเงี้ยคู่แข่งมีความเจ๋งกว่า มีความเหนือกว่า ก็จะทำให้พนักงานออกนะครับ อย่างที่สี่นะครับก็คือเรื่องของสินค้านั่นเองนะครับ สินค้าอาจจะมีการด้อยกว่าคู่แข่งนะแล้วก็เสียเปรียบในการทำตลาด สุดท้ายนะครับก็คือผลประโยชน์นั่นเองเนาะค่าคอมหรือค่า incentive มันไม่ตอบโจทย์นะครับโบนัสไม่เยอะ ก็อาจจะทำให้มือทองลาออกได้ลองไปฟังกันดูนะครับ